กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในข่าวสารดีๆทาง IT ครับ ก่อนที่เราจะมาพบกับข่าวสารในช่วงเย็นนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ POPOB Channel IT เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตในทุกๆวันนั่นเองครับข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi Note 10 Lite ครับเขาบอกว่าอาจจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ด้วยรุ่นนี้เนี่ยคาดว่าจะมาชิปเซตที่เป็นตัวรองท็อปเป็น Snapdragon 730G แบตเตอรี่ให้มามากเหมือนกันที่ 5,260 มิลลิแอมป์แถมยังชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์ด้วยครับถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ Xiaomi ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Note 10 ให้เราได้เห็นกันซึ่งตรงนั้นเนี่ยให้กล้องมาถึง 108 ล้านพิกเซลนะครับและแถมได้คะแนนเป็นอันดับต้นๆของเว็บไซต์ DxOMark ด้วยพูดง่ายคือกล้องเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับล่าสุดมีเบาะแสข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Xiaomi ที่มีการสานต่อความสำเร็จรุ่นดังกล่าวในชื่อรหัสโมเดลว่า M2002F4LG หรือ Mi Note 10 Lite โดยรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราแล้วซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่ารุ่นนี้เนี่ยเข้ามาขายในบ้านเราอย่างแน่นอนสำหรับ Xiaomi Mi Note 10 Lite นะครับตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 730G ให้แรมมา6 GB หน่วยความจำ128 หน้าจอ AMOLED ด้วยขนาด 6.47 นิ้วความละเอียด Full HD+ ครับจุดเด่นของเขาคือแบตเตอรี่ที่ใหญ่มากๆ 5,260 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 30 วัตต์แต่อะไรก็ดีนะครับข้อมูลในข้างต้นนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการใครสนใจนะครับก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันครับถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติม
Xiaomi.
มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของฝั่ง Sony ชาวอารยธรรมกันบ้าง เกี่ยวกับรุ่น Xperia 5 Mark II ครับ อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ 5G ที่มีหน้าจอที่เล็กที่สุดในวงการ พร้อมกับชิปเซ็ตนะครับ ตัวรองท็อปอย่าง Snapdragon 765G ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ Sony ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Xperia 5 ให้เราได้เห็นกันก่อนหน้านี้ล่าสุดก็มีรายงานระบุว่าอาจจะได้เห็นรุ่นต่อไปครับก็คือ Xperia 5 Mark II รุ่นสานต่อครับที่มีการอัปเกรดใหม่ก็คือการรองรับ 5G ตอบโจทย์การใช้งานโทรศัพท์มือถือคนชอบใช้จอเล็กๆและต้องการ 5G ด้วยรุ่นนี้อาจจะเหมาะก็ได้ข้อมูลดังกล่าวนะครับถูกเปิดเผยมาจากเว็บไซต์แห่งหนึ่งครับ Android Next แหล่งข่าวจากประเทศญี่ปุ่นได้มีการระบุว่าทาง Sony เนี่ยกำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Xperia 5 Mark II อยู่ในขณะนี้และมีแผนที่จะเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นช่วงครึ่งหลังของปีนี้โดยมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการแสดงผลหน้าจอนี่แหละขนาด 5.6 นิ้วและ 5.8 นิ้วคือเล็กกระทัดรัดสมกับเป็น Xperia 5 แต่ Xperia 5 รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าจอที่ 6.1 นิ้วนะครับพูดง่ายคือจอยิ่งเล็กลงเรื่อยๆและรองรับ 5G อีกด้วยครับโดยข้อมูลในข้างต้นนะครับจะเป็นจริงหรือไม่หรือจะเป็นรุ่นของ Xperia 5 Mark II จริงหรือเปล่าและขนาดหน้าจอเนี่ยจะเล็กกว่า 6 นิ้วหรือเปล่าไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าอาจจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Xperia 9 ก็เป็นไปได้เหมือนกันไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe ช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย